โอเคพี่เต้เต้ครับเวลาผมเจอโจทย์พวกโจทย์ปัญหาตรีโกณเลยนะพี่สอบเข้าม.4 เลยนะแม่งพอวาดรูปแล้วแดกว่าพี่ไปไม่ถูกเลย หลักการแก้ควายอธิบายแบบเห็นภาพง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่น้องกระแทกภาพนี้ขึ้นมาได้ลองแหกตาดูนะครับมึงเคยท่องตารางตรีโกณเนาะ30 45 60กูเริ่มแม่งที่มุม45ก่อนละกันเพราะว่ามุม45เราจะมองสามเหลี่ยมกลางลูกนี้ใช้คำว่า tan 45ได้เริ่มควายๆที่ tan 45 tan 45เท่ากับด้านตรงข้ามก็คือ h ส่วนด้านชิด20บวก x มึงได้อะไรมึงได้ว่า tan 45เปลี่ยนเป็น1แล้วก็ย้ายข้างขึ้นมาค้นพบว่า h เท่ากับ20บวก x จริงๆกูต้องเขียน20บวก x ฝั่งซ้าย h ฝั่งขวาแต่ช่างแม่มันนะครับพี่รวบรัดให้เร็วๆขั้นตอนถัดไปก็คือเอาแบบควายๆอย่างนี้แล้วกันถ้ามองดีๆภาพสามเหลี่ยมนี้คือมุมฉากถ้าอันนี้70มี concept ว่ามุมแหลมอันนี้ก็คือการเอา70ลบกับ90พบว่าแน่งนี่คือมุม20แล้วมึงจะเห็นว่าสามเหลี่ยมนี้ซ่อนมุม20สามเหลี่ยมใหญ่ซ่อนมุม20เดี๋ยวกูทำอย่างนี้แล้วกันกูเขียน tan ยี่เท่ากับ tan ยี่20ของรูปใหญ่ข้ามคือ h ชิดคือ36บวกยี่บวก x ก็น่าจะเป็น56บวก x ถัดมาทางขวาเฮ้ย tan 20รูปเล็กข้าม x ชิด h ข้าม x ชิด h ตรงนี้ก็ใช้ความสามารถมึงยังไงก็ได้นะครับแก้สมการมาพี่ก็เอาแม่งอย่างนี้แล้วกันเอา h คูณไขว้เอา x คูณไขว้มาแบบนี้ ได้ h กำลัง2เท่ากับ x คูณ56ก็ h กำลัง2เท่ากับ 56x บวก x กำลัง2ตรงช็อตนี้ก็แล้วแต่มึงเลยนะครับว่าปุ๊จะเอายังไงก็ได้เรามีว่า h เท่ากับ20บวก x แทนแม่งเข้าไป20บวก x ยกกำลัง2เท่ากับ 56x บวก x กำลัง2ช็อตเนี้ยก็จะเป็นการแยกตัวประกอบออกมาซึ่งถ้ามึงแยกตัวประกอบออกมาหน้ากำลัง2 400แม่งเลยบวก2หน้าหลัง 40x บวกหลังกำลัง2บวก x กำลัง2เท่ากับขวามือปัญญาอ่อนตัวนี้หลังจากนั้นกูว่าแม่งก็เอา x กำลัง2รูดตัดแม่งอย่างนี้เฮ้ยสุดท้ายย้าย40หา56 400เท่ากับ 16x ถ้าเอา16ไปหาร400แม่งก็คงจะแอนได้ x เท่ากับ25คำถามถามว่าแล้ว h นี้เท่ากับเท่าไหร่ h นี้คือ20บวก25กูตอบให้เลยโป้งเข้าให้45และนี่คือวิธีการคิดข้อปัญญาเหลวข้อนี้ขอบคุณครับ